ขอนอบน้อมบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ หลวงปู่มั่น พบพญามัจจุราชช่วยวิญญาณยังไม่สิ้นบุญ ให้ได้ปฏิบัติอบรมจิต โดยปกติแล้ว พระอริยเจ้าผู้ทรงอภิญญาคุณนั้น เมื่อท่านจะตักเตือนพระลูกศิษย์ ที่ปฏิบัติดำเนินจิตไปผิดทาง หรือเป็นการเนิ่นช้าต่อการบรรลุธรรม ท่านก็มักจะเทศนาอบรม ในที่ประชุมสงฆ์เสมอ โดยศิษย์ไม่ต้องเอ่ยคำถาม ส่วนเหล่าโอปติกะ ที่กำเนิดโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ คือเกิดแล้วเติบโตในทันทีทันใด อันได้แก่เทวดาชั้นต่างๆ เปรต และอสุรกายต่างๆนั้น ก็มักจะมากราบขอฟังพระธรรมเทศนา หรือได้รับเมตตาเทศนาสั่งสอน เมื่อมาเกี่ยวข้องสัมผัสด้วยความเมตตาสงสารอยู่เป็นประจำ ด้วยองค์ท่านเมตตาให้พ้นจากทุกขติภูมิ อันไม่มีผู้ใดปรารถนา และให้ได้ทางดำเนินไปสู่สุคติภูมิอย่างที่ควรจะเป็น ดังเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องขององค์หลวงปู่มั่น พระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐาน ซึ่งท่านได้เมตตาสงเคราะห์สัมภเวสีตนหนึ่ง ผู้ดั้นด้นเดินบุกป่าฝ่าดง เพื่อจะได้กราบศึกษาธรรมะจากหลวงพ่อปู่ แต่มีกรรมมาตัดรอน ให้ต้องตายไปเสียก่อน ทั้งที่ยังเหลืออายุขัยในโลกอีก แต่ก็ต้องถูกนายนิริยบาลจับตัวไปยังยมโลกก่อน ดังเรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ หลวงปู่มั่นออกจาริก ไปกับพระป่าด้วยกันจำนวนหนึ่ง ออกเยี่ยมเยียนญาติโยมและลูกศิษย์ลูกหาในพื้นที่อีสานตอนเหนือ และได้เลือกที่พำนับอยู่ที่วัดป่าเก่าๆแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านนิมนต์ท่านให้พักอยู่กุฏิไม้ ส่วนพระลูกศิษย์ก็หาพื้นที่ปักกลดอยู่รอบๆ หลวงปู่ใช้กุฏิไม้หลังนั้นเป็นที่เจริญสติภาวนาหลายคืน จนคืนหนึ่ง จิตของหลวงปู่ได้สัมผัสถึงวิญญาณสัมภเวสีตนหนึ่ง จิตของสัมภเวสีตนนั้นยังเป็นจิตที่เพิ่งตายใหม่ๆ ท่านเห็นว่ามาวนเวียนแถวๆนี้หลายคืนแล้ว จึงเรียกให้มาคุยด้วย หลวงปู่ถามว่า คุณมาจากไหน วิญญาณตนนั้นกราบท่าน มีหน้าตาเศร้าหมอง น้ำตาไหลอาบแก้ม บอกว่า ตัวกระผมนี้ รู้สึกเลื่อมใสและศรัทธาในตัวหลวงปู่มาก ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะมาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่ให้ได้ เที่ยวออกเสาะแสวงหาหลวงปู่มานานแสนนาน เมื่อทราบว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่ จึงรีบเดินทางมาเพื่อกราบท่าน แต่เหมือนมีกรรม ยังไม่ได้ทำตามปณิธาน ระหว่างเดินทางก็ตายในป่าเสียก่อน ด้วยไข้ป่า จึงต้องมาเป็นสัมภเวสีเช่นนี้ เมื่อหลวงปู่มั่นได้ฟัง ก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่น และศรัทธาอันแรงกล้าของวิญญาณตนนั้น ท่านจึงถามไปว่า คุณตายมากี่วันแล้ว กระผมตายได้3วันครับ วิญญาณตอบ งั้นโยมยังเหลือเวลาอีก7วัน ก่อนที่เขาจะมารับตัวไป อาตมาจะสอนการภาวนาให้ จึงตั้งใจให้มากนะ เพราะเวลาของโยมเหลือน้อยเต็มทีแล้ว และจงมาหาอาตมาในเวลานี้ของทุกๆวัน วิญญาณดีใจเป็นอย่างยิ่ง เขาเพียรมาหาหลวงปู่ทุกคืน ซึ่งหลวงปู่ก็สอนหลักธรรมและคำภาวนาให้แก่เขาทุกคืน จนเวลาล่วงเข้าคืนสุดท้าย องค์ท่านไม่เห็นเขามาอีก จึงกำหนดจิตดู ก็เห็นว่าวิญญาณตนนั้นเพิ่งถูกยมทูตจับตัวไป นำไปนรกเสียแล้ว อะไรกันหนอ ยังไม่ถึงเวลาเลย ทำไมยมทูตขยันเสียจริง หลวงปู่ท่านจึงบอกลูกศิษย์ว่า วันนี้ท่านจะไม่ออกมาข้างนอก ถ้าเห็นท่านนั่งสมาธิไม่หายใจ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวท่านก็กลับ องค์ท่านนั่งสมาธิถอดกายทิพย์ออกไปจากกุฏิไปจนถึงทางเข้ายมโลก ท่านเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้น จึงได้สัมผัสได้ถึงความกลัว และเสียงร้องระงม เป็นความรู้สึกของความทุกข์เหลือประมาณหนึ่ง ว่าจะไม่มีวันจบสิ้น เป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์ จากนรกขุมต่างๆ ที่คนในนั้นกำลังรับโทษอย่างหนัก จิตขององค์ท่าน ล่องลอยไปถึงทางเดินลึกลับแห่งหนึ่ง มันเป็นทางเดินอันยาวไกล สุดลูกหูลูกตา ก็พบกลุ่มยมทูตที่กำลังนำพาขบวนวิญญาณ เดินทางไปเพื่อชำระความ วิญญาณทั้งหมดถูกล่ามด้วยโซ่ตรวน หน้าตาเศร้าหมอง องค์หลวงปู่เห็นชายคนนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เมื่อหลวงปู่เข้าไปใกล้ๆ พวกยมทูตก็ยกอาวุธเข้ามากั้น หยุดก่อนสมณะท่าน เข้ามาทำไม มีธุระอันใดหรือครับ หลวงปู่ยกมือชี้ไปทางสัมภเวสีตนนั้น แล้วพูดว่า อาตมามาที่นี่ เพื่อแจ้งเหตุให้ทราบว่าวิญญาณตนนี้ยังเหลือเวลาบนโลกมนุษย์อีก1 วัน ท่านอย่าเพิ่งเอาเขาไปได้หรือไม่ พวกยมทูตทำหน้าตาขึงขังจริงจัง ตะคอกออกมาว่า ออกไป มาทางไหนกลับไปทางนั้นเดี๋ยวนี้ หลวงปู่ตอบกลับไปว่า อาตมาไม่ไป เหล่ายมทูตมีสีหน้าเหี้ยมดุดันมากขึ้น เอาอาวุธออกมาเดินเข้ามาหาหลวงปู่ ทำท่าจะฟันหลวงปู่ ทันใดนั้นก็มีเสียงขึ้นว่า หยุดก่อน พร้อมกับแผ่นดินในยมโลกก็สั่นหวั่นไหวอย่างรุนแรง จนเสียงวิญญาณที่กรีดร้องด้วยระงมเงียบกริบ เกิดประกายลำแสงเหมือนฟ้าผ่าเป็นสิบสิบครั้ง ปรากฏเป็นพญายมราช ตาดุดัน น่ากลัว ภายในดวงตามีอำนาจ เขาเดินมาหาหลวงปู่ พร้อมกราบที่เท้าแล้วถามว่า มีเหตุอันใด ถึงกับต้องมาถึงยมโลกครับ หลวงท่านปู่มั่นตอบว่า อาตมาต้องการมาตามท่านผู้หนึ่ง ซึ่งเขายังมีจิตภาวนาอยู่ และยังเหลือเวลาอยู่บนโลกมนุษย์อีก1 วัน ท่านจับเขามาก่อน ให้เขาได้ภาวนาได้ครบกำหนดก่อนได้ไหม พระยายมราชว่า แค่วันเดียวเองนะครับ องค์หลวงปู่ว่า ก็วันเดียวนี่แหละ จะได้วันเดียว ปีเดียว หรืออึดใจเดียว ก็ยังอยู่ในช่วงภาวนา ท่านคงลืมไปแล้วละสิว่า เวลาแค่1 วันในยมโลก ก็แทบจะเป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์ของโลกมนุษย์แล้ว ท่านรู้หรือไม่ ว่าพระพุทธองค์ ท่านก็บำเพ็ญบารมีมาหลายสิบปี แต่ในชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น ที่จิตของพระองค์ไปสู่การหลุดพ้นจากสังขารวัฏจักรได้ ฉะนั้นแล้วอย่าได้ดูถูกอำนาจของเวลา แม้เวลาเหลือน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้ายังมีเวลาเหลืออยู่ ก็ควรจะให้เขา ไม่ใช่หรือ ท่านเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้ มีจิตที่เป็นธรรม จงลองตองดูเถิด เมื่อท่านพญายมราชได้ฟังเช่นนั้น จึงยกมือขึ้นสาธุกราบไหว้หลวงปู่ ตอนเข้าไปถามความ ท่านพญายมราชได้ใจความว่าวิญญาณนี้ถูกจับมามัดรวมกับกลุ่มผีป่าเร่ร่อน บังเอิญว่าเป็นทางผ่านของป่าเขาพอดี จึงโดนจับมาด้วย องค์หลวงปู่ท่านจึงพิจารณาว่าวิญญาณนี้มีกรรมก็จริง แต่ยังมีจิตใจที่ดีอยู่มาก ไม่นานก็น่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อกลับมาโลกมนุษย์ ก็ให้ภาวนาทันทีเป็นเวลา1 วัน และก็สอนวิญญาณนั้น ทั้งหมดด้วยความรู้ของท่าน ท่านกำชับว่าจงเร่งความเพียร ใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด ถึงไม่ทันการได้บรรลุผลในชาตินี้ แต่ผลการปฏิบัติจะติดตามตัวเจ้าไปทุกภพทุกชาติ ไม่สำเร็จชาตินี้ ก็อาจจะสำเร็จชาติหน้า วิญญาณนั้นจดจำถ้อยคำที่หลวงปู่สอนด้วยความตั้งใจ เมื่อเวลาหมด ยมทูตก็มารับตัววิญญาณนั้นไป วิญญาณนั้นก้มลงกราบ แล้วภาวนาตัวขอรับใช้หลวงปู่ไปทุกภพทุกชาติ และวิญญาณนั้นก็สลายหายไปในที่สุด และขนาดนั่นเอง เพราะเรารู้วันเกิด แต่เราไม่รู้วันตาย จึงน่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่วิญญาณที่มีจิตแน่วแน่นี้ มีเวลาเพียงน้อยนิด เขาเที่ยวเพียรตามหาหลวงปู่ อยู่เป็นเวลาหลายปี จนกว่าจะได้เจอ แต่กลับมีกรรมมาตัดรอนให้ต้องตายไปเสียก่อน แม้จะเจอองค์หลวงปู่เพียง7 วันเท่านั้น แต่เป็น7 วันที่มีค่ายิ่ง ทำให้หลวงปู่มั่นต้องไปตามหามาจากยมโลก แม้จะเหลือเพียงแค่วันเดียวก็ตาม เรื่องนี้จึงเป็นอุทาหรณ์และคติเตือนใจให้เราท่านหมั่นเพียรฝึกปฏิบัติอบรมจิตเสียตั้งแต่ยังรู้ยังเห็นยังเป็นคนในเวลานี้ เพราะหากพลาดพลั้งให้ด่วนตายไปเสียก่อน แน่ใจหรือว่าจะมีผู้จูงเราออกจากนรก เช่นวิญญาณตนนี้ นอกจากกุศลจิตของตัวเราเอง น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญบารมีแห่งหลวงพ่อปู่มั่น ภูริทัตโต ครูอาจารย์ที่ได้ให้คติคำสอนและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาให้ข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ